หมูอีกสามตัว
ฮะ
เจอใครที่หลังเวที
หมูป่า
หมา 23
วันนี้
ไปล่ำมากบ่ฮู้ว่าหมูป่า
อ่ะ
จักคอก
มัน
เป็นฟาร์มเหรอตัวนี้
จักคอกหมา
ข้าวหมูเสร็จแล้วเด้อข้าวหมูได้แล้ว
มา บ่ถ่วนเลยค่ะ
ไปไหน
พี่สิพันพี่จะไปทางไหน
ใครเนี่ยเอาอีกได้บ่
ฮะ
เอาอีกได้บ่
23ตัว
เอาอีกคือวันนี้เราไม่ต้องกินอีกนะคือ
บ่แม่นเป็นอัน
ไก่
เสร็จแล้วไม่ต้องกินต้อง
ฟาร์มพักหมาหรอบ่
ไก่ไข่ 100ตัวเป็ด
รักษาตัวเองแล้วทีนี้
กินอีกชุดหนึ่ง
ได้อีกชุดเดียวก็คือเย็นนี้
ที่เลี้ยงอีก 100 ตัว
ถ้าไม่ได้ขึ้นไปก็คือเย็นนี้ก็คือกิน
มันฟาร์มแล้วนะ
อย่างงานของฟาร์ม
เป็นฟาร์ม
แล้วก็นอนเลยพักผ่อน
ค่ะ
เป็นฟาร์ม
ใช่
อ๋อเลี้ยงหมาไว้เฝ้าฟาร์ม
เป็นฟาร์มแบบว่าเอาไว้ให้คนไปเช็ค
ไม่อยากให้กินเยอะมัน
วุฒบาล
ไต
อินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่
มัน
เป็นแบบ
ยามัน
กลัวไต
เหมือนอารมณ์เหมือนคาเฟ่เป็นฟาร์มสวนดอกไม้
แห้งเนาะ แต่ปกติก็บ่กินยาชุดเด้แต่ว่ามันแบบว่า
ถ่ายรูป
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
มันจำเป็น
มันมีวิธีแก้ก็คือโซดา
สวนดอกไม้ตะวันที่บึงกาฬค่ะแต่ว่าตอนนี้
ที่บึงกาฬ
โซดา
อุ้ย
ปิด
ขับหลังจากเราหาในโซดา
บึงกาฬผู้ใดไปบึงกาฬ
ใกล้
เราจะเปิด
พี่น้อง
ขับประมาณ
เฉพาะหน้าหนาว
5-6 ขวด
ๆพอหน้าหนาว
ปิดเฉพาะหน้าหนาว
ต้องเป็นดอกไม้หน้าหนาว ดอกไม้หน้าหนาวงามดิ
อ๋อคืออ๋อเข้าใจแล้วคือคล้ายๆเหมือน
แต่
เฮ้อ
คล้ายๆอุทยาน
เชียงราย
เอ๊
คือ
อุทยาน
ะ
อันนี้ไหมเปิดเป็นย่าม
เอากินผู้เดียวติ
คือดอกไม้ที่เขาปลูกอยู่ภูทับเบิกบ่
กินผู้เดียวบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะอันเดียวกันเลย
แมน เรียกไปเด้
ฮะ
ไปต่อไปใกล้น้ำตกทำ
เอิ้นไผ
เฮ้ยถ้าไป
พระบ่
บ่เห็นเอิ้น
บึง
ใกล้ทำพระพร้อมพี่น้อง
ไผจักคน พี่เด้อเอาถ้วย
เอาสิ
ใกล้น้ำตกทำพระพร้อมใกล้
ใช่
คือข่อย
ภูลังกาพร้อมใกล้ภูลังกาพร้อมพี่
ไก่ทางผ่าน
ปีกไก่ปีกก่อนเขา
น้อง
ตอนแรกตอนแรกนะว่าคิวพวกเราไปบึงกาฬใช่ไหมหนูมีแผนว่าแบบให้พี่ๆน่ะไปพักที่นู่นก็ได้เพราะว่ามีที่อาบน้ำมีอะไรอยู่
ไปดูบักคัก ว่าจะได้ได้เอาเบิ่ง
พี่กับ นับถืออันหลวงปู่อยู่ทางภูลังกา วัดชัยมงคล
อ๋อ
วัดที่
ปูดำ
วัดหลวงปู่วัง
ปูดำยาซ้ำ
ปู่ดำยาค่ำอยู่หั่น
อืม
ก็ไปจำศีลอยู่หั่นล่ะ
นั่นแหละ เอาหนู
ไปดู
ไปจำศีลอยู่หั่น
ไปจำ อ่ะแสดงว่าอ้ายไปจำศีลหม่องปูอยู่หม่องนั้น
เขา
ถ้ำเลย
หนาครับ
แม่น
หนูอะไปจำอยู่ข้างหลัง หนูจะไปทางฝั่งหัวปูไหมค่ะฝั่งทางถึงนครพนมฝั่งบางเขาจังไปนำกัน
อ๋อ แต่ว่าพี่ไปจำอยู่อัน วัดหลวงปู่วังที่เป็นทางขึ้นภูลังกาทางแรกเลยแม่นแต่ว่าตอนนี้เขาไปขึ้นทางอุทยานแล้ว
อ่ะ ทางขึ้น ยาก
ทางนี้คือปิดตายเพราะว่าหินมันสไลด์ลงมามันปิดทาง
มันขึ้นง่าย
เห็นหอดหมองย่างขึ้นไปอันเห็นหอดอันเห็นอันทับทางบ่ให้ขึ้น
เลยขึ้นไม่ได้ หินทับหินทับ
เอาคุณบอก
หินทับทางเก่าเลย
เบิ่นหัว
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ให้ขึ้นทางนี้
ขึ้นไปภูลังกาบ่ได้ ถ้าใครจะขึ้นต้องไปขึ้นทางอุทยานแห่งชาติ
เขาเปิดแล้วเด้
อืม
แม่นจ้ะ
เขาทำพิธีเปิดแล้วตรงนั้นก็คือขึ้นได้แต่ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นอยู่เขาก็ไม่ให้ขึ้นเหมือนกัน
กินมาม่าร้อนๆมาเลย
แต่ฝั่งหลวงปู่วังนี่ก็สิเปิดคือกัน อันทางจังหวัดกำลังแบบ สิ สิระเบิดหินก้อนนั้นล่ะ
เดี๋ยวหนูจะให้ดูอันนี้ได้เลย
ไอ้ภาพบรรยาย
สิระเบิดหินก้อนนั้นล่ะ
แม่น
<laughs> คลิปไปไอ้ภาพบรรยายเหรอ
เอาก็เป็นซั่นตัวก็มาถ่ายเพิ่นเนาะบ่แม่นถ่ายตัวแหม
คือบอกว่าละคนคิงลูกพี่น้อง
ไม่ใช่ป่า
คนคิงลูก
อีหลี
ฮู้จักคนหม้องเดียวกันเด้
เจอกันเลย
เออ สายเนาะสายมูสายมู
ไปแม่น
สายมูสายมู
สายมูต้องเจอกัน
เพิ่นว่าเปลี่ยนบ่ชื่อคันบ่เปลี่ยนนี่บ่ดังเดะ ก็สิอยู่ส่ำนั้นล่ะ
อ๋อนี่คือไปเปลี่ยนชื่อมาแม่น
หนูเปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนหนูชื่อหมิวจิราพร แบบชื่อในวงการนะคะ
เห็นอยู่บึงกาฬชื่ออันเพิ่นชื่อจิราพร
หมิวจิรา เนี่ย
อืม
อืม
บัดนี้ปู่ว่าพระธุดงค์น่ะที่เพิ่นอยู่ภูลังกาเพิ่นบอกว่า
จ้ะ
เปลี่ยนบ่ชื่อบ่เปลี่ยนบ่ดัง
อืม
ก็สิอยู่ส่ำนี้
โอ้โหลูกเนาะ
ก็เลยต้องไปเปลี่ยน แล้วเพิ่นนั่นเพิ่นได้บอกบ่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นอิหยังอะไรยังไง
เพิ่นบอกแม้กระทั่งว่ามาอยู่ที่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเป็น viral วันที่3วันที่1เนี่ยหนูมีหลักฐาน
เปิดวง31
เปิดวง31
คือหนึ่งคือจวดจ้าดเลย
คือเพื่อนบอกวันที่29 29 29 กันยา
สิงหา
อย่างนี้ให้พี่ดูหนูมีหลักฐาน เพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ได้พูดตรงๆนะเพื่อนแบบเปรียบเปยไว้ทิ้งไว้
เป็นคำใน
อ๋อก็คือ เขาเปลี่ยนชื่อบ่
ต้องดูอีกแล้วนิวเป็นคนที่แบบ
ซื้อหยังซื้อมา
แน่
ไม่รู้เป็นอะไรชอบไปวัดนี้มาก
โอ้หมี
ชื่อจริงชื่อจริง
แล้วตอนที่ไปอ่ะหลวงอาเลยส่งมาว่า ไม่แปลกหรอกทำไมเธอถึงได้เป็นผีเสื้อสมุทรเพราะที่วัดมีนางเงือก
อ๋อ
แล้ววัดนี้น่ะเป็นวัดที่แบบอยู่ฝั่งโน้น
นครพนมบ่นี่
เพื่อนรอเหมือนเป็นวัดที่ยังไม่เจริญเนี่ยค่ะเหมือนรอปัจจัยที่จะไปสร้าง รอบุญบารมีอะไรอย่างเงี้ย
รอ
บุญบารมีโยมที่แบบ อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยวัดเนี้ยวัดที่หนูไปนั่งมีนางเงือกอยู่ ไอ้หนูพี่มีผีเสื้อสมุทรเฉยเลย
เออเลิศ
เออ
เลิศเลิศ
ไม่นางเงือกก็มีแล้วไงก็คือ
ได้4 นาทีอยู่
ต้องเป็นผีเสื้อสมุทร
แมน
วัดก็ต้องปั้นบ่ วัดต้องปั้นผีเสื้อสมุทร
เอาเป็นพระเอกยังมาปากจัดเถอะ
นาง
ปล่อยปากเขาว่าเป็นบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ที่ภูลังกากำลัง
ไม่ได้ตาย
หนูขอไม่ให้ดูได้ไหมว่า
สร้าง ที่ภูลังกาก็กำลังสร้างศาลาเหมือนกัน อืม เขาไม่ให้ดูแต่ว่า
ให้พี่
ออกสื่อไม่ได้
เป็นไดบ่ได้เป็นไดปากแกบบ่
ออกเสียงไม่ได้
เออเออ
วันนี้วันที่29สิงหาใช่ไหม
เออ
ท่านบอกว่า แบบนี้แล้วก็
อุ้ย ไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
วันที่ 29ใช่ไหม
คันเปลี่ยนชื่อแล้วดังแล้ว
ท่านก็บอกว่ามันเป็นทางโลก
<laughs> อีหลีบ่
ท่านก็บอกว่า อันนี้วันที่29นะ
เออนั่นล่ะเฮ็ดไว้เดี๋ยวสิไปกิน
ท่านก็บอกสอนเราแหละว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือให้ออกแบบนี้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ที่มาที่ไป
อืม
อ๋อมีที่มามีที่มาแล้วก็ที่ไปครับพี่น้อง
ของคำว่า เออ
แล้ว
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำ
ค่ะแล้ว
อ่า
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ที่ดูวันที่30
อ่า
เออ
เพื่อนก็บอกมาว่า
ก่อนเปิดวง
ชื่อนามสกุลนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมตอนเปิดวงใช่ไหมเราน่ะคิดว่า
อ่า
มันเกิน
อันนี้คือเปลี่ยนวันที่30ใช่ไหมนี่
เนี่ยเพื่อนส่งไม่เพื่อนส่ง คำทำนายมาไว้
อ๋อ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 
อ่า
เพื่อนส่งทำนายว่า
มันมีคำลงท้ายเหมือนกัน
อื
เออ
ม แล้วทีนี้เพื่อนก็ส่งว่าพี่แม่เห็นไหมเนี่ยวันที่30หนูก็แค่ตอบแค่นั้นแล้วก็ อาจจะคิดไปว่า เพื่อนเป็นพระผู้เฒ่าอ่ะเพื่อนอาจจะคิดไปมากเกินไปหรือเปล่าเกินความฝันเข้าไปหรือเปล่าสินะ
อืม
วันนี้
คนโบราณจังซี้นะ
เออหนูคิดว่ามันเกินความฝันหนูเกินไปมันเวอร์เกินไปค่ะแล้วทีนี้แกก็เลยแบบบอกว่า
เออ แล้วตอนเช้ามา
แล้ววันที่ 1
เออ
สิงวันที่ 1เดือนกันยา
1 กันยา บูม เออ
แปลกปะ
โอ้ ฉันต้องไปเปลี่ยนชื่อเป็นรุ่งนภาพร
แสดงว่าหลวงพ่อแต่แล้วหลวงพ่อนี่เพิ่นก็
ได้รับพรจาก
อะไรจะเกิดขึ้นกับหนูประมาณ15
ศักดิ์สิทธิ์เติบ
เอา
วันหรือ1 เดือน
บ่แน่เดะล่ะเนาะแม่
เอา
หลวงพ่อมานั่งทางในเบิ่งแล้ว
ก็เพิ่นพรแหมเราต้องไปพรเด้
เออเพิ่นให้พรเนาะ
แต่ว่าเพิ่นจะลอง
แม่นมันต้องพรเด้
หลวงพ่อไปข้างใน มีที่ไปแล้วก็ที่มาครับพี่น้อง
พี่ พี่นั่นไงพี่อีกคนนึงอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งมันเป็นอยู่แล้ว
พลิกชีวิตผู้ขานะ
หึ
เขาชื่ออะไรนะพี่อะไรก๊อต
กิตติชัยเหรอ
พลิกชีวิตผู้ขาให้นะมาแต่สิ่งดีนั่น
วัดไสน้อ
ใน TikTok นะที่ดังๆน่ะ
วัดสถาพรบ่
ก๊อตจิรายุทธบอกก๊อตก๊อต
วัด
อิหยังผู้ใด
อิหยังก่อน
วัด
ที่ร้องเพลงกัน
ใน TikTok
พลิกชีวิตผู้ขาให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบบารมี
ผู้ใดวะ
หลวงปู่มหา
เคยได้ยินอยู่
ก็ฮู้อยู่นั่นล่ะ
ศิลาน่ะแม่
เคยได้ยินเพลงอยู่
ฮู้อยู่เพลงแต่ว่าบ่ฮู้ศิลปินร้อง
วัดอิหยัง
เออ
ผู้ข้าให้นำปาแต่สิ่งดี
นั่นก็ลูก
เออ
ไผบัดนี้
อ๋อ
แต่ก่อนที่เพลงจะมีกระแสนะ
เออๆๆๆรู้อยู่แต่จื่อชื่อบ่ได้
ฮู้เพลงอยู่
ก่อนที่เพลงนี้จะขึ้นนะ ก็คือพี่เขาไปหาก่อน
อ๋
อ๋อ
ที่จริงเนี่ย
อ
พี่เขาไปหาก่อนแล้วก็ท่านก็บอกว่าแบบ เหมือนพี่เขาก็ได้ไปหาหลวงปู่มหาศิลาคือสายเดียวกันน่ะ
อ๋อ
ไป
อื
ไปๆ
ไปห
<chuckles>
ม
อดไปนั่งปุ๊บนี่
ท้วงเลยแม่นบ่
ไม่ ต้องเอาเงินไปนะ ไม่ได้เลย
อีต่างก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเก่าชื่อจักรพันธ์ติ
อืม
เนี่ย
มันจะเจิมเป็นจักรพร
แม่แต่ว่าบางคนเพื่อนก็ไม่ให้เปลี่ยนถ้าไม่
เคย
เหรอ
เพื่อนก็ไม่ให้เปลี่ยน
เคยเปลี่ ยนชื่อแล้วนะครับแต่ว่าได้กลับมาใช้ชื่อเดิมนี่
อ้าวเหรอ
เพิ่นว่าก็แปลว่าชื่อ
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อนเบิ่งออกเลยค่ะว่าผู้ใดขาดหยังผู้
นี้ล่ะ
อา
ใดอิหยังแบบใดคือหนูไปนั่งปุ๊บวันแรกที่หนูนั่งไปตอนที่หนูแบบไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
เพื่อนบอกตอนแรกเพื่อนถามว่ามาหยังหนูบอกว่าหนูมารดน้ำมนต์ปู่หัวหลอน
นี่
อืม
กลับเหอะเพื่อนบอกหลวงอาไม่ใช่ผู้วิเศษขนาดนั้นที่จะมาเป่าน้ำมนต์ให้โยมแล้วมันจะหายจากสิ่งที่โยมเป็น
อืม
อึกเลยแหม อึกในใจเลยแหมแบบอุ้ย ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเจอพาแบบ
ติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เออลงแล้ว
เออ
ขอบคุณนะคะที่มาที่ไปของ
บ่ บ่
ชื่อ
ฮะ
หมิวรัชฎาพร
กัดเด้อแม่
ลงเถอะแม่
ฮะ
แปดแล้วลงเถอะ
เอาติเอาอยากได้
อุ๊ย <chuckles>
โปรดติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวน้องจะมาเล่นน้ำใหม่อยู่
โดนๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกสาวที่แวะมาอันนี้เป็นคลิปที่2นะที่เราเจอกัน
น้องจะมาเล่นน้ำใหม่อยู่
ขอบคุณมากมายเลยนะคะ
มูสายมูสาย
ไป
จ้ะ
มู
พาพี่น้องไปกินอันแหนมเนืองก็ไปอีกวะ
จ้ะๆๆไปก่อน